คราวนี้เรียน adverb adverb ขยาย verb ถามว่าทำไมถึงใช้ slowly ไม่ใช้ slow นะ อันนี้คืออันที่นักเรียนไทยมี mistake กันบ่อยมาก คำว่าช้าเนี่ยนักเรียนมาขยายคำว่า slow หรือขยายคำว่า move เราขยายใครคะนักเรียน เดี๋ยวตอนท้ายของไลฟ์นี้ครูเล็กจะให้นักเรียนนะคะ ลอง matching ดูว่าคำเปรียบเปรยของฝรั่งเขาเปรียบเทียบสัตว์แต่ละชนิดเหมือนกับอะไร วันนี้มาไลฟ์กันแบบสบายๆ จริงๆ เพราะว่ามันจะต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว ที่ครูเล็กนะคะ สอนเรื่องการใช้ Adjective คำขยายนามนะ วันนี้มาขยายเหมือนกันแต่ขยายอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนักเรียนช่วยครูเล็กตอบหน่อยคิดว่าประโยคไหนถูก ประโยคที่ 1 หรือประโยคที่ 2 Sloths move slowly หรือ Sloths move slow อะไรถูกอะไรถูก ต้องเป็นประโยคนี้เนาะ Sloths move slowly นะคะ ถามว่าทำไมถึงใช้ slowly ไม่ใช้ slow นะ อันนี้คืออันที่นักเรียนไทยมี mistake กันบ่อยมากก็คือ จริง ๆ แล้วสองคำนี้มันแปลเหมือนกันนะ แปลว่าช้า เวลาเราพูดภาษาไทยเราก็จะบอกเฮ้ย sloth มันเคลื่อนที่ช้านะ slow ก็ช้าแล้วครูเล็กอะทำไมต้องใช้คำว่า slowly อะมันวุ่นวายจังเลยทำไมต้องเป็น slowly ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกกันนะ เวลาที่เราใช้คำว่า slowly ครูเล็กถามนิดนึงค่ะคำว่าช้าค่ะคำว่าช้า นักเรียนขยายคำว่า sloths หรือขยายคำว่า move คะเราขยายคำนามหรือคำกริยาคะนักเรียนบอกครูเล็กหน่อย ขยาย move เก่งมากค่ะ ใช่แล้วขยาย move นะคะ แสดงว่าคำว่า slowly มันขยายคำกริยาค่ะนักเรียน sloths เคลื่อนที่อย่างไรเคลื่อนที่อย่างช้าๆ มันขยายกริยา มันก็เลยต้องใช้คำขยายอีกประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่ากริยาวิเศษหรือ Adverb นั่นเองค่ะ โอเคไหมมันขยายกริยา มันก็ต้องเป็นคำขยายของคำกริยาก็คือ adverb นั่นเองนะ คราวที่แล้วเรียน adjective adjective ขยายนาม คราวนี้เรียน adverb adverb ขยาย verb นักเรียนดูหน้าตานะ มันแค่เอาคำคุณศัพท์นะคะมาเติม ly เข้าไปกลายเป็น adverb แล้วง่ายไหมจาก slow เป็น slowly นะคะ วันนี้ครูเล็กจะสอนเรื่องของคำ adverb นะคะ โดยเปรียบเทียบกับสัตว์ประเภทต่างๆ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีน้องๆ หนูๆ เด็กๆ เอามาดูด้วยกัน มาช่วยกันดูซิว่าสัตว์แต่ละประเภทมันเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะอ่ะฉะนั้นวันนี้นะคะครูเล็กจะสอนเรื่องกริยาวิเศษ ขยายคำกริยาถูกไหมอ่ะมาดูกันค่ะตะกี้เป็น sloths แบบน่ารักน่ารักเนาะ คราวนี้มาดูของจริงบ้างนะ เออนะคะ Sloths move slowly sloths เคลื่อนที่อย่างช้าๆ และถ้าครูเล็กอยากบอกว่าอย่างเงียบๆล่ะ เพราะว่ามันช้า มันคงไม่ได้ทำอะไรไวๆหรอกเนาะ เออ ถ้าครูเล็กอยากบอกว่าอย่างเงียบๆ คิดว่าใช้คำว่าอะไรคะ ตะกี้ slow คือช้า slowly ก็เลยแปลว่าอย่างช้าๆ เออ แล้วถ้าครูเล็กอยากบอกว่า เฮ้ย sloths มันเคลื่อนที่ ไม่ได้แค่ slowly อย่างเดียวนะ มันเคลื่อนที่อย่างเงียบๆด้วย ครูเล็กใช้คำว่าอะไรดี quiet แปลว่าเงียบ quietly อย่างเงียบๆ ถูกต้อง ทั้งหมดนี้นักเรียนต้องทำเป็นกริยาวิเศษนะคะ เยี่ยมมาก ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ต้องทำเป็นกริยาวิเศษต้องเป็น adverb เพราะมันขยาย verb คำว่า move โอเคไหมคะ มันขยาย verb คำว่า move นะ ถึงจะถูกต้อง Sloths move slowly and quietly เยี่ยมมาก เยี่ยมมากนะคะ ไปต่อไปต่อ คราวนี้มาพูดถึงผึ้งบ้าง bees bees เออถ้าใครเคยเห็นผึ้งทำงาน ผึ้งมันแบบ โอ้โห มันทำงานอย่างรวดเร็วเอาบอกครูเล็กหน่อยอย่างรวดเร็วอย่างว่องไว เออ ใช้คำว่าอะไรดี อย่างรวดเร็วอย่างว่องไว เพราะว่าเราไม่เคยเห็นมัน stop working เลยเนาะ bees ทำงานอย่างรวดเร็วอย่างว่องไวใช้คำว่าอะไรดี อย่างรวดเร็วอย่างว่องไว เดี๋ยวตอนท้ายของไลฟ์นี้ครูเล็กจะให้นักเรียนนะคะ ลอง matching ดูว่าคำเปรียบเปรยของฝรั่งเขาเปรียบเทียบสัตว์แต่ละชนิดเหมือนกับอะไร เดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายคลิปนะคะ อย่างว่องไว quickly very good quickly นะคะอ่ะครูเล็กบอกนิดนึงนะคะ fastly ไม่มีนะคะในภาษาอังกฤษนะคะลูก fast เป็นคำพิเศษค่ะ ที่เป็นได้ทั้ง adjective ขยายนาม แล้วก็เป็น adverb ขยาย verb fastly ใน dictionary ไม่มี อันนี้เป็นข้อยกเว้น ไม่เป็นไร ผิดจะได้จำได้โอเคไหมมันจะมีข้อยกเว้นอยู่แล้วค่ะ don't worry about it โอเคไหมอ่ะไปต่อไปต่อนะคะ ชวนเด็กๆมาดูด้วยกันนะ จะได้สนุกนะคะ ตัวอะไรเอ่ยอุยตายแล้วครูเล็กเอาตัวอะไรมาเนี่ย รู้จัก chimps ไหมคะ ก็คือน้องชิมแปนซีเนาะ เออ นะคะ ใครเคยดูสารคดีคงเคยเห็นนะ เวลามันเล่นกัน มันคุยกันน่ะ มันแบบแควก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 กันตลอดเวลาเลย มันคุยกันอย่างเสียงดังครูเล็กใช้คำว่าอะไรดี นะ เวลาแบบมีชิมแปนซีอยู่ใกล้ๆ เออ เราคงจะไม่ได้เลี้ยงลิงอยู่แล้วเนาะ เออ ถ้าเราอยากบอก โอ้โห มันคุยกันอย่างเสียงดังเลยอะมันแบบว่า moving all the time เลยอะเออ ใช้คำว่าอะไรดี loudly นะคะ Chimps talk loudly. Chimps talk loudly. Thank you so much ค่ะ ถูกต้อง ถ้าพูดว่า talk loud talk loud ไม่ได้นะ <laughs> นะคะ ต้อง talk loudly. What is it? What is it? ตัวนี้คือนกฮูกเนาะ นกฮูกนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า owls owls นะคะ owls เขาบอกว่านกฮูก ถ้าใครแบบชอบดูรายการ ครูเล็กชอบดูรายการเกี่ยวกับสัตว์ไง เขาบอกว่านกฮูกนะ เวลามันจะรอโจมตีเหยื่อเพื่อเอามาเป็นอาหารนะ มันรออย่างเงียบๆ รออย่างเงียบๆ คือแบบว่าพวกหนูหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหยื่อของเขานะ แทบไม่รู้เลยว่านะคะ มีสัตว์ตัวนี้อยู่นะคะ อย่างเงียบๆไปแล้วครูเล็กขอเพิ่มเป็นอันนี้ดีกว่า ขอโทษที อย่างเงียบๆเพิ่งพูดไปครูเล็กลืมขอโทษค่ะ เอาเป็นอย่างระมัดระวัง อย่างระมัดระวัง อย่างตั้งใจ เออใช้คำว่าอะไรดี อย่างระมัดระวัง คือมันรอแบบเงียบๆ แล้วก็แบบแทบจะไม่ขยับเลยอะคือแบบว่าอย่างระมัดระวังเลยอะแบบกลัวเหยื่อรู้ไงนะคะ carefully carefully นะคะ อย่างรอบคอบอย่างระมัดระวังเก่งมากนะคะ Owls wait carefully for their food. ถ้าลองดูสารคดีนะเรียนจะเห็นว่ามันแบบเกาะอยู่ที่กิ่งไม้แบบอย่างตั้งใจแล้วก็จ้องนานมากบางทีครึ่งชั่วโมงอะค่ะ คือแบบว่ามีสมาธิมากนะคะ carefully ไหนๆได้คำยากแล้วนักเรียนเก่งมากเลยนะคะ อย่างระมัดระวังเราสามารถใช้พูดกับคนในครอบครัวเราได้เนาะ อย่างเช่น สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่หรือใครจะไปทำงานนะคะ เราพูดได้เลย Dad, drive carefully. คุณพ่อขับรถอย่างระมัดระวังนะครับ carefully ได้เลย drive carefully นะคะ ขับรถอย่างปลอดภัยนะ drive safely ได้เลย โอเคไหม drive carefully, drive safely ใช่ไหมสมมติเรามีเพื่อนมาหามา visit เราที่บ้านก่อนที่เราจะบอกลากัน แบบว่าเออ say hi อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วปุ๊บ drive safely, drive safely ขับรถดีๆนะ ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันครูเล็กขอ challenge หน่อย เพราะคิดว่าห้องนี้นักเรียนน่าจะต้องมีหลาย ๆ คนที่แบบว่าเป๊ะภาษาอังกฤษเหมือนกัน ขอคำศัพท์ว่าอย่างอดทนหน่อยค่ะ เพราะเขาบอกว่าการที่เราจะรออะไรได้นานๆ โดยที่เราไม่รำคาญหรือโกรธ แสดงว่าเป็นคนอดทน เพราะว่านิยามของคำว่าอดทนนะนักเรียนใน Oxford Dictionary นะคะเขาบอกว่า if you can wait a person for a long time without getting angry อะแสดงว่า you เป็นคนอดทน ถ้าคุณรอใครได้นานๆ โดยที่คุณไม่รำคาญหรือโกรธอะแสดงว่าคุณเป็นคนอดทน ฉะนั้นจะวัดว่าอดทนวัดที่การรออะเขาบอกว่า owls อะมันรออย่างอดทนเลยอะเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้คำศัพท์ด้วยกัน คิดว่าอย่างอดทนคำว่าอะไรคะ อย่างอดทน อะไรคะ อย่างอดทน pay อะไรคะ pay pay อย่างอดทน patiently very good เยี่ยมมากค่ะ patiently P A T I E N T L Y นะคะ patiently, patiently very good เพราะ patient ถ้าเป็น adjective แปลว่าอดทน patiently อย่างอดทนนะคะ อย่างอดทน ออกเสียง tion tion ได้เลย patiently patiently นะคะคำนี้ถ้าเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าอดทน แต่ถ้าเกิดเป็นคำนามนะนักเรียนนะคะ เขียนเหมือนกันเป๊ะเลย ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าคนไข้นะคะ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าคนไข้ ถ้าเป็นคำขยายจะแปลว่าอดทน คำนี้นะคำว่า patient ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าคนไข้ ถ้าเป็นคำขยายจะแปลว่าอดทน คำเดียวกันเลย ฉะนั้นชนิดคำจึงสำคัญไงนักเรียน เพราะว่าบางทีคำเดียวกัน แปลไม่เหมือนกันเฉยเลยนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าแปลว่าอะไร คนไข้หรืออดทน ก็ให้ดูที่บริบทที่เราพูดถึง หรือดูตำแหน่งของคำในประโยคนั้นนะคะ โอเค เก่งมาก เก่งมาก คราวนี้มา มี choice ให้เลือกด้วยครูเล็กใจดีจังเลยอันนักเรียนตอบครูเล็กหน่อยค่ะ เต่าค่ะ turtles walked ยังไงคะ มองเห็นไหมเอ่ย มี loudly, happily, slowly, angrily น้องเต่าเป็นไงคะ น้องเต่า เดินอย่างไร เก่งมาก เดินอย่าง slowly very good ค่ะ เพราะมันขยาย verb เนาะ อันนี้เป็น subject นะคะ ประธานครูเรียกย่อว่า s นะ walk เป็นคำกริยา ถูกต้อง walk slowly เยี่ยมมากค่ะ Turtles walked slowly. Number two, the dog barked The dog barked นะคะ bark นะคะ น้องหมาทำอะไรได้คะ bark แปลว่าเห่านะคะ The dog barked loudly. Very good. The dog barked loudly. โอเค Number three เขาหัวเราะค่ะ laughed นะคะคำนี้ออกเสียงยากจังเลย ปกติคำว่าหัวเราะนะคะ laugh gh จะออกเสียง f นะคะ ฉะนั้นปกติออกเสียงว่า laugh laugh ทีนี้มันเป็นอดีตเติม ed มันจะออกเป็นเสียง laughed laughed ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องการออกเสียง ed เขาหัวเราะอย่างไรคะ He laughed happily เยี่ยมมาก happily แสดงว่ายังไงเอ่ยนักเรียน แสดงว่าถ้าคำคำนั้นลงท้ายด้วย y สามารถทำไงคะ อยากขยายกริยาง่ายจังเลย เปลี่ยน y เป็นอะไรคะนักเรียน เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly ได้เลย happy เป็น happily happy เป็น happily ง่ายจังนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าโกรธคือ angry ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นขยายกริยาว่าอย่างโกรธก็ angrily angrily โอเคไหมฉะนั้นจะใช้ตัวไหนดูว่ามันขยายใครเยี่ยมมากนะคะอ่ะข้อที่ 4 ข้อที่4โหนักเรียนเก่งทุกคนเลยนะคะ ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 เป็นยังไงเอ่ย ข้อ 4 They talked. They talked. พวกเขาคุยกันอย่างไร เอามือแบบกันด้วย เออเขา talked ยังไงคะ They talked quietly. พวกเขาคุยกันอย่างเงียบๆ เยี่ยมมากค่ะ They talked quietly. ต่อไปค่ะ He ran นะคะ He ran, he ran เบอร์ 5 He ran quickly. โอเค He ran quickly. He ran quickly. Very good ค่ะต่อไปเบอร์ 6 ค่ะ He shouted ดูจากรูป shouted คือตะโกน shouted เขาตะโกนอย่างไรคะ He shouted angrily. เขาตะโกนอย่างโกรธ ส่วนใหญ่ตะโกนนะมีอารมณ์อยู่แล้วถูกไหมคงไม่ได้แบบตะโกนอย่างมีความสุขนะ คงไม่มีนะ He shouted angrily. He shouted angrily เยี่ยมมากอันนี้ภาษานักเรียนมันก็จะดู perfect ขึ้นแล้ว เพราะว่าเราสามารถเอาคำขยายมาใส่ได้ เพราะถ้าเราพูดแค่คำกริยา มันก็จะดูแบบ โอ้โหสั้นจังเลย เขาตะโกน เขาคุย เขาวิ่ง เฮ้ยพอใส่คำขยายปุ๊บ มันเห็น action ที่มันเพิ่มขึ้นด้วย ถูกไหมคะ เก่งมาก เก่งมากคราวนี้นะคะครูเล็กถามหน่อย ถ้าครูเล็กอยากบอกว่าผึ้งทำงานนอกจากทำงานอย่างรวดเร็วตลอดเวลาแล้วผึ้งทำงานอย่างหนักนะคะ Bees work hard หรือ bees work hardly ตอบ 1 หรือ 2 คะนักเรียนช่วยครูเล็กหน่อย ประโยคไหนถูกต้อง ถ้าครูเล็กอยากบอกว่า ผึ้งทำงานอย่างหนักเลย ผึ้งทำงานอย่างหนักนะคะ They never stop working นะคะ They are working all the time คิดว่าอะไรดี ตอบ 1 นะ Bees work hard อันนี้เป็นข้อยกเว้น ไม่เป็นไรถ้าเราผิดเราจะได้จำได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อยกเว้น เพราะคำว่า hard นะคะนักเรียนสามารถเป็นได้ทั้ง Adjective คือขยายคำนาม นะคะรวมถึงเป็นอะไรได้อีก เป็น adverb ขยาย verb ก็ได้คำคำนี้ทำหน้าที่ได้ 2 อย่างค่ะนักเรียน มันแปลว่าหนักหรืออย่างหนักอยู่แล้ว ฉะนั้นต้อง bees work hard เพราะถ้านักเรียนใช้คำว่า hardly hardly นะคะ ไม่ได้แปลว่าอย่างหนักนะคะ hardly จะเป็นกริยาวิเศษบอกความถี่ hardly จะแปลว่าแทบจะไม่ได้ทำ แทบจะไม่ได้ทำ โอเคไหม hardly ความหมายจะเหมือนคำว่า rarely อะค่ะ นักเรียนรู้จักคำว่า rarely ไหมที่แปลว่าแทบจะไม่ได้ทำ นานๆทำสักทีหนึ่งอะนะคะ ความหมายไม่เหมือนกันเลยนะ แต่เป็นคำขยายกริยาเหมือนกัน แล้วเป็นคำที่นักเรียนใช้สับสน ฉะนั้นถ้านักเรียนจะใช้คำว่า hardly ใช้ตอนไหนดีฝรั่งเขามีเทคนิคนิดนึงค่ะ เวลาที่เราอยากบอกความถี่นะคะคำว่า hardly ฝรั่งเขาจะวางอีกตำแหน่งหนึ่งคือวางหน้าคำกริยาแทน แทนที่จะไปวางข้างหลังกริยา กริยาบอกความถี่ กริยาวิเศษบอกความถี่ จะมาวางข้างหน้าคำกริยาแทน เช่น สมมุตินักเรียนบอกว่า เฮ้ยช่วงนี้ฉันแทบจะไม่ได้เรียนเลย เพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียนนะ เรียนออนไลน์ตลอดแทบจะไม่ได้ความรู้อะไรเลย ฉันแทบจะไม่ได้เรียนเลย นักเรียนต้องพูดอย่างนี้นะ I hardly study. I hardly study อันนี้จะแปลว่าอะไรคะ ฉันแทบจะไม่ได้เรียนเลยเคไหมฉันแทบจะไม่ได้เรียนเลย แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากบอกว่าฉันเรียนหนักต้องพูดว่าไง ฉันเรียนหนัก I เลยคะ I study hard เห็นไหมคะ ตำแหน่งไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราไม่สับสนแน่นอน ประโยคแรกแปลว่าฉันแทบจะไม่ได้เรียนนะคะ เพราะ hardly แปลว่าแทบจะไม่ได้ทำนะ ระวังสับสนนะคะ ฉันแทบจะไม่ได้เรียนนะคะ I hardly study นะคะ ส่วน I study hard ก็คือฉันเรียนอย่างหนัก ฉันเรียนอย่างหนัก ฉะนั้นความหมายไม่เหมือนกันนะ hardly แทบจะไม่ได้ทำ แต่ถ้าเกิดว่า hard เฉยๆแปลว่าอย่างหนักนะจ๊ะ ใครผิดไม่เป็นไรจะได้จำได้ ถ้าไม่ผิดมันจำไม่ได้นะจริงๆนักเรียนนะคะ โอเค คราวนี้รูปนี้ค่ะ รูปนี้ เสือดาวเนาะ เสือดาว คำว่าเสือดาวออกเสียงว่าไงคะนักเรียน คำนี้ก็เป็นคำที่นักเรียนออกเสียงผิดกันบ่อย ใช่ไหมมันเขียนว่า leopards แต่จริงๆออกเสียงว่าไงนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กจะเปิดเสียงฝรั่งให้ฟังด้วยนะคะ คำนี้นะออกเสียงว่า
Leopard, leopard.
Leopard leopard เหมือนเล็บเราขบแล้วเล็บเรามันเปิดออกอะค่ะนักเรียน <laughs> leopard leopard โอเคไหมไม่ใช่ leopard นะ ห้ามนะ ไม่ใช่เขียดตะปาดอะไรด้วยนะคะ leopards leopards โอเคไหม leopards run fast or fastly บางคนอาจจะรู้เพราะว่าครูเล็กเพิ่งเฉลยไปตอนต้น แต่เผื่อบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ ข้อนี้ถ้าครูเล็กอยากบอกว่า leopards มันวิ่งอย่างเร็ว ครูเล็กต้องพูดว่า leopards run fast หรือ leopards run fastly. What do you think? Which one is correct? อันไหนถูกต้องคะ Run fast ถูกต้องนะคะ fastly ไม่มีใน dictionary ด้วยนะ อย่าง hardly มันยังมีแต่ความหมายไม่เหมือนเดิม แต่ fastly ไม่มีเลย อย่าไปเผลอ fastly นะคะ ไม่มีนะ fast เป็นตัวพิเศษเหมือนเดิม เป็นได้ทั้งขยายคำนามแล้วก็ขยายกริยาโอเคไหมเป็นได้ทั้ง adjective แล้วก็ adverb นะคะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอเค อ่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ ถ้าครูเล็กอยากบอกว่า เฮ้ย พวกเขาร้องเพลงดีจังเลยอะพวกเขาร้องเพลงดีจังเลย ครูเล็กต้องพูดว่า they are singing good or they are singing well อะไรดี อะไรดีนะคะ จริงๆ ทั้ง good และ well แปลว่าดีทั้งคู่ แต่คำที่ว่าคำว่าดีที่ขยายคำกริยาต้องเป็นคำว่า well ค่ะ ไม่ใช่ good ถูกต้อง they are singing well they are singing well หรือถ้านักเรียนอยากบอกโอ้ฉันพูดภาษาอังกฤษได้เก่ง นักเรียนพูดว่าไงคะ ต้อง I speak English well นะ ไม่ใช่ I speak English good นะคะ I speak English well very good ค่ะ ถูกต้อง well ตัวนี้มันมาขยายคำกริยา เราก็เลยต้องใช้คำว่า well I speak ฉันพูดภาษาอังกฤษ พูดยังไงอ่ะโอ้พูดดีเลย พูดเก่งเลย I speak English well I dance well ฉันเต้นเก่งด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ส่วน good เราจะใช้ขยายคำนาม เช่น he is a good man อย่างเงี้ย สมมุตินะคะ เขาเป็นคนดี he is a good man แปลว่าดีเหมือนกัน แต่หน้าที่ไม่เหมือนกัน good ตัวนี้ขยายคำนามหรือขยาย noun หรือคำนาม ก็เลยใช้คำว่า good เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษมันจะมีความ tricky ตรงนี้แหละ เฮ้ย แปลเหมือนกันน่ะ แต่พอหน้าที่ไม่เหมือนกันปุ๊บ เฮ้ย ใช้คนละตำแหน่งในประโยคเลยนะคะ จึงสำคัญว่าชนิดคำเป็นอะไรเราต้องรู้ ถ้าเป็น adjective ต้องมาขยายนาม ถ้าเป็น adverb ต้องมาขยาย verb เพราะบางทีเราเปิด dictionary อะคำแปลมันก็คล้ายๆกันบางทีเราอาจจะงงเองนะคะ เก่งมาก เก่งมากนะคะ คราวนี้นักเรียนช่วยครูเล็กแต่งประโยคหน่อยจ้า ใครแต่งได้แล้วเริ่มเลยนะคะ เริ่มมาเลยนะคะ เพื่อนของฉันทำงานอย่างหนัก My friends work hard นะคะ My friend อ่ะเพื่อนคนเดียวได้ ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ถูก 100%เลยค่ะ ลูกเก่งมาก เก่งมากนะคะ My friends work hard sorry my friend works hard นะคะอู้ถูกไวยากรณ์ทั้งคู่เลย เพราะว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์มากกว่า 1 ใช่ไหมกริยาไม่เติม s โอ้โห นักเรียนห้องนี้เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเพื่อนคนเดียวก็ my friend แต่ verb ต้องเติม s เพื่อนหลายคนก็ my friends แต่ verb ไม่ต้องเติม s แล้วนะคะ น้องสาวของฉันเต้นเก่ง น้องสาวของฉันเต้นเก่งนะคะ My sister dances very well ก็ได้นะ เต้นเก่งมาก ๆ very well ได้อ่ะประโยคที่ 3 ประโยคที่ 3 นะคะ ฉันนอนไม่หลับเพราะคุณพูดเสียงดัง ข้อ 4 ได้ค่ะ The cat ทีนี้ถ้าเรามองว่าเป็นแมวตัวเดียว เอกพจน์กริยาเติมอะไรดีคะ เติม S โอเคไหมถ้าเอาให้ถูก 100%นะ The cat climbs the tree นะคะ The cat climbed the tree carefully เก่งมาก carefully นะคะ เป็นกริยาวิเศษ Adverb ขยาย verb คำว่าปีน ปีนอย่างไร ปีนอย่างระมัดระวังเลย เพราะว่าน้องแมวมันปีนต้นไม้เก่งอยู่แล้วถูกไหมเหลือ 3 กับ 5 เหลือ 3 กับ 5 จ้า เหลือ 3 กับ 5 นะคะอ่ะปลาฉลามล่าอย่างเงียบๆว่าไงดี ปลาฉลามล่าอย่างเงียบๆนะคะอ่ะฉันนอนไม่หลับเพราะคุณพูดเสียงดัง ฉันนอนไม่หลับคืออะไรนักเรียน เดี๋ยวครูเล็กขึ้นให้ก่อน ฉันนอนไม่หลับก็ I can't sleep I can't sleep พูด can't ก็ได้นะคะ แบบสระแอแบบอเมริกันนะคะ แต่ถ้าแบบอังกฤษก็ can't ได้เลย I can't sleep because อะไรดี you เป็นไงดีคะ คุณพูดเสียงดังก็ you talk loudly ใช่ไหม I can't sleep because you talk loudly. I can't sleep because you talk loudly. โอเค ปลาฉลามล่าอย่างเงียบๆ ปลาฉลามก็คืออะไรคะ The shark ใช่ไหม The shark ล่า ล่าคือคำว่าอะไรคะ ล่าก็คือคำว่า hunt ใช่ไหม ถ้าประธานเอกพจน์ก็กริยาเติม s ล่าอย่างเงียบๆก็ the shark hunts hunts แบบ quietly ใช่ไหม The shark hunts quietly นะคะ สุดท้ายจริงๆ สุดท้ายจริงๆ จะจำที่ครูเล็กบอกได้ไหมคะ ฝรั่งเขาก็มีการอุปมาอุปไมยเปรียบเปรยเหมือนกันนะว่าสัตว์แต่ละชนิดอะมันเหมือนกับคำคุณศัพท์หรือ adjective ว่าอะไร เช่นนะคะเขาเปรียบเปรยว่าคนที่ทำงานมากอะยุ่งเหมือนผึ้งเลย ยุ่งเหมือนผึ้งเลยคำว่าเหมือนในภาษาอังกฤษนะคะนั่นก็คือการเอาคำว่า as as อะค่ะ มาวางแล้วใส่คำขยายหรือ adjective ตรงกลาง as busy as a bee as busy as a bee เช่นนักเรียนอยากบอกว่า โอ้โห เธอทำงานยุ่งอย่างกับผึ้งเลย นักเรียนบอกได้เลยว่า she works as busy as a bee นะคะ เธอทำงานยุ่งมากยุ่งอย่างกับเป็นผึ้งเลยนะคะอ่ะคราวนี้นะคะ ลองดูคำศัพท์ที่อยู่ใน box นะคะ มีคำว่า quiet playful graceful gentle fierce ลองเปรียบเปรยสิคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะเป็นยังไงนะคะ as อะไรดี as a swan swan คืออะไรคะ swan ตามนี้เลยค่ะ swan คือหงส์เงียบเหมือนหงส์ขี้เล่นเหมือนหงส์ graceful เหมือนหงส์ graceful แปลว่าอะไรคะ ใครรู้บ้าง grace หลายคนตั้งชื่อลูกว่าน้อง Grace เพราะอะไร เพราะมันแปลว่าสง่างามนะคะ สง่างาม เต็มไปด้วยความสง่างาม Gentle สุภาพนุ่มนวล fierce ดุร้าย คิดว่าอะไรดีเหมือนหงส์คะ As graceful as a swan สง่างามราวกับหงส์ค่ะ ฝรั่งใช้คำนี้เหมือนคนไทยเลย As graceful as a swan สง่างามราวกับหงส์นะคะ She is so beautiful. She is as graceful as a swan. She is as graceful as a swan นะคะอะอะไรอีก ยุ่งเหมือนผึ้ง สวยงามราวกับหงส์แล้วอะไรเหมือนลูกแกะดีคะนักเรียน แล้วอะไรเหมือนลูกแกะดีอ่ะ busy ใช้ไปแล้ว graceful ใช้ไปแล้ว อะไรเหมือนลูกแกะดี เวลาเราเห็นแกะเป็นไง มันน่ารัก มันนุ่มนวลใช่ไหมมันน่าทนุถนอมอะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วเขาเปรียบเลยว่าอย่างนี้ค่ะ As gentle as a lamb, as gentle as a lamb นะคะ นุ่มนวลนะคะ นุ่มนวลราวกับลูกแกะ ใช่ไหมลูกแกะมันจะดูแบบอูขนฟูฟูอุยอุยน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะใช้ gentle ไปแล้วใช้ graceful ไปแล้วอ่ะเหลือ quiet, playful แล้วก็ fierce นะคะอ่ะอันต่อไป as อะไรคะ อะไรเหมือนสิงโตคะ อะไรเหมือนสิงโต เปรียบเปรยว่าไงดีนะคะ เหลือ 3 choice เหลือ 3 choice เหลือ quiet เหลือ playful แล้วก็ fierce น่ารักราวกับสิงโตเหรอคะ ไม่ใช่ As fierce ถูกต้องค่ะ As fierce as a lion คุณเนี่ยจะดุอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะคะ As fierce as a lion นั่นดุเหมือนสิงโตแล้วเนี่ยนะคะ As fierce as a lion ถามอะไรก็ไม่ได้ เสียงดังใส่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ As fierce as a lion แล้วอะไรแล้วอะไรอีก เหมือนกับลูกแมว เหลือสองคำ เหลือแค่คำว่า playful กับอะไรคะ เหลือแค่ playful กับ quiet เหลือ playful กับ quiet อะไรเหมือนลูกแมว เออ as playful, very good โอ้โห ขี้เล่นเหมือนลูกแมวเลยเธอเนี่ย ขี้เล่นเหมือนลูกแมวเลย As playful as a kitten, as playful as a kitten นะคะ ขี้เล่นเหมือนลูกแมวเลย แล้วก็สุดท้าย as quiet as a mouse นะคะ as quiet as a mouse นะคะ เงียบอย่างกับหนูเลย ครูเล็กก็นึกไม่ออกทำไมเขาเปรียบเปรยว่าหนู เงียบเหมือนหนู คือเวลาหนูมันเดินในบ้านเราไม่ค่อยได้ยินมันใช่ไหมอยู่ดีๆมันก็โผล่มาอะไรประมาณนั้นไหมมาขโมยของเรากินอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ฉะนั้นนะคะฝรั่งเขาก็จะมีการเปรียบเปรยนะ สัตว์ชนิดต่างๆ กับคำขยายคำนามนะ เหมือนคนไทยบอกดุเหมือนหมา อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซนเหมือนลิง ฝรั่งก็มีเหมือนกัน แต่ฝรั่งก็ใช้คำว่าอะไรบ้างมาทวนอีกทีนะคะ ถ้าคนที่ทำงานยุ่งคือยุ่งเหมือนผึ้ง as busy as a bee นะคะ สง่างามราวกับหงส์ as graceful as a swan นะคะ อะไรต่อ นุ่มนวลราวกับเป็นลูกแกะ as gentle as a lamb นะคะดุเหมือนสิงโตเลย as fierce as a lion นะคะขี้เล่นเหมือนลูกแมว as playful as a kitten แล้วก็เงียบเหมือนหนู as quiet as a mouse นะคะโอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเล็กด้วยนะคะ ครูเล็กจะมาไลฟ์สอนภาษาอังกฤษฟรีๆทุกวันศุกร์แบบง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ advance ไปแล้วก็ช่วยเพื่อนๆที่เรามาช่วยกันตอบคำถามแล้วกันเนาะนะคะครูเล็กขอเริ่มจากง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆไต่ระดับไปให้มันยากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ have a good night, enjoy your dinner นะคะ See you next time ค่ะ See you next week ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ See you next time ค่ะ